ค่ะ
ขยับไปอีกที่ค่ะ ไปที่อุบลราชธานีททท.อุบลราชธานีค่ะ ก็ดูแลการท่องเที่ยวใน 3 จังหวัดด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูการแถลงข่าวเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวในปีนี้กันค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีค่ะ จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวประจำปี 2568 ภายใต้ 4 โครงการหลัก 3 ลุ่มน้ำโขงชีมูลนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบ30%จากปีที่แล้วค่ะ ที่ห้อง 3,000 โบกแกรนด์บอลรูมโรงแรมเซ็นทาราจังหวัดอุบลราชธานี นางธนพร ภูลเพิ่ม ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีได้เปิดเผยว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีค่ะได้จัดแถลงแผนปฏิบัติการส่งเสริมการตลาดการท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะ โดยมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทางภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนทุกแขนงในพื้นที่รับผิดชอบของททท.สำนักงานอุบลราชธานีค่ะ ประกอบไปด้วยจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญนะคะ เพื่อให้เกิดการบูรณาการด้านการท่องเที่ยวและขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร และอำนาจเจริญ ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับในปีงบประมาณ 2568 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุบลราชธานี จะส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวใน 4 โครงการหลัก ได้แก่โครงการมหัศจรรย์ศรัทธาเริงแสง โครงการเสริมพลังบุญ หนุนพลังใจแอดโขงชีมูล โครงการเฟสติวัลเมืองน่าเที่ยวแอดโขงชีมูล และโครงการมาเที่ยวสุดฟินเช็คอินสุดว้าวกับวันธรรมดาแอดโขงชีมูล ซึ่งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในปี 2568 ก็เป็นการต่อยอดจากกิจกรรม ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในปีงบประมาณ 2567 ที่ผ่านมา เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวใน 3 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เติบโตอย่างยั่งยืน
ท่านผอ.ททท.สำนักงานอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้บอกเพิ่มเติมว่าในช่วงเดือนมกราคมถึงตุลาคมปี 2567 ค่ะ จังหวัดยโสธรมียอดนักท่องเที่ยวประมาณ 520,000 คน รายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 700 ล้านบาทค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ 1,450,000 คนค่ะ รายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ 3,600 ล้านบาททางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ 304,000 คนนะคะ รายได้จากการท่องเที่ยว 300 ล้านบาทค่ะ ซึ่งในปีงบประมาณ 2568 นะคะ ก็ตั้งแต่เนี่ยแหละ ตั้งแต่ช่วงเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ก็คาดว่าทั้ง 3 จังหวัดจะมียอดรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นประมาณ30%จากปีงบประมาณ 2567 เราไปฟังเสียงของท่านผอ.ททท.สำนักงานอุบลราชธานีกันค่ะ
ในส่วนของททท.สำนักงานอุบลราชธานีนะคะที่ในโอกาสที่เราได้ดูแล3จังหวัดคืออุบลราชธานียโสธรและอำนาจเจริญนะคะซึ่งจริงๆแล้วในกิจกรรมต่างๆที่เรารังสรรค์ขึ้นมาสำหรับปี 2568 นะคะเราตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเลขทั้งงบประมาณที่เข้าสู่3จังหวัดทั้งตัวเลขนักท่องเที่ยวเองเราคาดว่าเราอยากจะเพิ่มขึ้นอีก 30% นะคะซึ่งหมายถึงว่าทุกสิ่งอย่างทุกกิจกรรมที่เราได้รังสรรค์ไว้ที่เราได้แถลงไปแล้วนั้นทุกคนจะต้องบูรณาการร่วมกันเราต้องใช้ความร่วมมือระหว่างสื่อมวลชนเองผู้ประกอบการเองและที่สุดนั้นก็คือจะต้องไม่พ้นกับส่วนราชการต่างๆที่เรามาบูรณาการกิจกรรมร่วมกันค่ะ